สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ KruDear จะสอนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนและอักษรย่อกันค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ หมายถึงเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับคำกลุ่มคำประโยค หรือข้อความเพื่อให้มันเด่นชัดขึ้นค่ะ เพื่อให้อ่านได้อย่างถูกต้อง ช่วยให้เรานั้นเข้าใจความหมายได้เด่นชัดยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลย ฉันรักเธอมากๆ ในประโยคนี้มีเครื่องหมายใดคะ สังเกตเลยด้านหลังนั่นเอง ตรงนั้นเรียกว่าอะไรคะ นี่อันนี้เลยค่ะ เราเรียกกันว่า ไม้ยมกนะคะ ไม้ยมก เอาไว้ทำอะไรคะ เป็นการเน้นเสียงนั่นเองเนาะ เพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาไว้ซ้ำคำนั่นเอง ประโยคถัดไป วันนี้วันจันทร์นะ ในประโยคนี้เด็กๆเห็นอะไรเอ่ย สังเกตคำว่าจันทร์ค่ะ คำว่าจันทร์มีตัวนี้ค่ะ รอเรือการันค่ะ ตัวด้านบนนะคะ เราเรียกกันว่าไม้ทัณฑฆาตนั่นเอง ไม้ทัณฑฆาตเราเรียนผ่านมาแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนอีกทีหนึ่งค่ะ ไม้ทัณฑฆาตนะคะ ก็คือเครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้ในการฆ่าเสียงตัวอักษรด้านล่างนั่นเองค่ะ ไม่ให้ออกเสียงตัวนี้นะคะ ถัดไปค่ะ 11 สิงหาคม คือวันเกิดของฉัน เด็กๆ คุณครูอ่านสิงหาคมมาจากตรงไหนคะ นั่นเลยอักษรย่อนะคะ ในอักษรย่อจะมีเครื่องหมายนี้อยู่ค่ะ เราเรียกกันว่ามหัพภาค มหัพภาคนะคะ เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง เด็กๆรู้หรือเปล่าคะ มหัพภาคหรือจุดเนี่ย เอาไว้เขียนด้านหลังตัวอักษรเพื่อแสดงให้เห็นถึงอักษรย่อ หรือเขียนไว้หลังอักษรเพื่อให้บอกว่านั่นเป็นข้อ เป็นลำดับข้อ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อกอไก่ขอไข่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังเอาไว้ทำอะไรได้อีกคะ เอาไว้คั่นชั่วโมงกับนาทีได้ด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ในการเป็นจุดทศนิยมในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง เห็นไหมคะ ดังตัวอย่างนี้เลยเด็กๆหยุดภาพแล้วอ่านไว้นะคะ2คูณ3เท่ากับ6มีเครื่องหมายทางด้านคณิตศาสตร์มาด้วยค่ะ นี่เลย เราเรียกกันว่าเสมอภาคค่ะ หรือที่เราชอบเรียกกันว่าเท่ากับนั่นเองเนาะ ในภาษาไทยเราเรียกกันว่าเครื่องหมายเสมอภาคนะคะ เสมอภาคเราเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง ก็เอาไว้ในการเขียนคั่นกลางเพื่อแสดงว่าข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยมีส่วนเท่ากันนั่นเองค่ะอย่างเช่น2บวก2เท่ากับ4เป็นต้น เหมือนในสมการคณิตศาสตร์เลยนะคะ ฉันปลูกถั่ว ขออภัยค่ะฉันปลูกต้นถั่วต้นแตงกวาต้นมะพร้าวและต้นกระหล่ำปลีอย่างละ 1,000 ต้น ในที่นี้มีเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรเอ่ย เราเรียกกันว่า เครื่องหมายจุลภาคนั่นเองค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆจากประโยคเมื่อสักครู่นะคะมันเอาไว้คั่นคำใช่ไหม ในการนี้ก็คือการคั่นจำนวนเลขก็ได้นะคะอย่างเช่น 1,500 เราก็อ่านว่า 1,500 ค่ะใช้คั่นความหมายของคำก็ได้ด้วยเพื่อให้บอกว่ามันมีจำนวนหลายๆอย่างอย่างเช่นตัวอย่างเช่นบรรเทาเป็นคำกริยาใช่ไหมคะก็แปลได้หลายๆอย่างเลยเอามาคั่นกัน ต่อไปครูสมศรี ครูเปรี้ยว เธอเป็นคนน่ารักและใจดีตรงนี้เราควรจะอ่านว่ายังไงคะ ตรงนี้เราเรียกกันว่าวงเล็บใช่ไหม ในวงเล็บนี้เราเรียกกันว่านักขลิขิตก็ได้ค่ะ วงเล็บหรือนักขลิขิต เราจะเอามาใช้ในการกันข้อความที่ขยายหรืออธิบายไว้เป็นพิเศษค่ะ ยกตัวอย่างดังนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้กันข้อความที่บอกที่มาของคำหรือข้อความก็ได้ หยุดภาพแล้วอ่านนะคะ นอกจากนี้ยังใช้ทำอะไรได้อีกนะคะ เรามาดูกันต่อเลยใช้การหัวข้อที่เป็นตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้ค่ะ ขออภัยKruDearพิมพ์ผิดไปนิดนึงนะคะ ตัวอย่างถัดไปฉันไปโรงเรียนตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวัน สังเกตนะคะประโยคนี้มีหลายเครื่องหมายมากๆแต่ว่าคุณครูจะเน้นเครื่องหมายนี้ค่ะ เครื่องหมายอะไรคะ เราเรียกกันว่ายติพังค่ะยติพังเนาะเป็นเครื่องหมายขีดกลางเนาะ เครื่องหมายเล็กๆนะคะ เอาไว้ใช้ในการนี้เลยเอาไว้ทำอะไรคะแยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่านค่ะอย่างเช่นเสมาอ่านว่าเสมาใช้ในความหมายคำว่าถึงก็ได้นะคะอย่างตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ใช้เขียนแสดงลำดับย่อยก็ได้นะคะ ต่อไป ลูกหมูพูดว่าฉันไม่กลัวเธอหรอก บ้านของฉันแข็งแรงมาก มีเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายนี้เราจะเห็นในนิทานเยอะแยะเลยค่ะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้กับบทสนทนานะคะ เราเรียกกันว่าอะไรเอ่ย เครื่องหมายคำพูดใช่ไหมคะ เด็กๆชอบเรียก แต่มันชื่อว่าอัญประกาศค่ะ อัญประกาศนี้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเครื่องหมายคำพูด ก็เพราะว่าเราจะใช้ในการแสดงว่าประโยคนี้เป็นคำพูดนะคะ แล้วก็ใช้เพื่อเน้นคำหรือความได้ อย่างเช่นตะโก้หมายถึงชื่อขนมชนิดหนึ่งเป็นต้น ประโยคนี้ค่ะ อะไรเอ่ย มีเครื่องหมายอะไรอยู่ด้านหลังคะ อันนี้ง่ายมากๆเลย เป็นเครื่องหมายคำถามใช่ไหม ในภาษาไทยเราเรียกกันว่าเครื่องหมาย ปรัชนีนั่นเองค่ะ ปรัชนีหรือปริศนาเนาะ ใกล้ๆกันนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้ในด้านหลังของประโยคนะคะ เพื่อแสดงว่ามันเป็นคำถามนั่นเอง ทำไมเธอถึงมาโรงเรียนสาย อะไรแบบนี้ค่ะ เย่ จะได้ไปเที่ยวแล้ว ด้านหลังคำว่าเย่ค่ะ มีเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายนี้ เราก็พบเห็นกันได้บ่อยๆนะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราจะไม่เน้นอยู่แล้วเนาะ อันนี้เราเรียกกันว่าเครื่องหมายอัศเจรีค่ะ เครื่องหมายตกใจนั่นเอง อย่างที่คุณครูบอกว่ามันชื่อว่าเครื่องหมายตกใจ อัศเจรีจึงมีไว้เขียนในด้านหลังของประโยคที่เป็นคำอุทานค่ะ ใช้เขียนคำเลียนเสียงธรรมชาติก็ได้ อันนี้เราเรียนผ่านมาในเรื่องของคำอุทานแล้วนะคะ ทบทวนกันอีกสักรอบค่ะ แม่กำลังเดินทางไปกรุงเทพ กรุงเทพมหานครก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะ ไว้ด้านหลังคำว่ากรุงเทพนี่คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรเอ่ย เป็นตัวย่อประโยคให้มันน้อยลง เราเรียกกันว่าไพยัญชนะน้อยค่ะ จะเป็นการย่อประโยคนะคะ เพื่อให้มันสั้นลง แต่ต่างจากตัวที่เป็นอักษรย่อนะคะ จะใช้ละคำที่รู้กันดีค่ะ โดยรู้ว่าส่วนท้ายเนี่ยมันน่าจะเป็นคำว่าอะไร เราก็ไม่ต้องไปเขียนให้มันยาวค่ะ โดยใช้ไพยัญชนะน้อยนี่เองนะคะ ที่ตลาดมีทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว ผักต่างๆ เครื่องปรุง และอื่นๆอีกมากมาย ตรงนี้นะคะ จะมีเครื่องหมายไพยัญชนะน้อยลอลิง แล้วก็ไพยัญชนะน้อยอะ เหล่านี้รวมกันแล้วเรียกว่าอะไรคะ เครื่องหมายไปยันใหญ่นั่นเอง ก็คือมันจะมีคำต่อๆไปได้อีกมากมายเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าในตลาดสมมุติว่าในตลาดเนี่ยมันมีอะไรขายมากมายนะคะ เราก็ใช้ตัวไปยันใหญ่นี่แหละ ในการเอามาไว้ที่ด้านหลังของประโยคนะคะ ข้อความใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง อันนี้ KruDear ไม่ได้ถามนะคะ แต่ให้ดูเครื่องหมายค่ะ เครื่องหมายตรงคำว่าไม่เห็นไหมลูก จะเป็นขีดเส้นใต้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เราเรียกกันว่าอะไร เราเรียกกันว่าสัญญาประกาศค่ะ สัญญาประกาศหรือเครื่องหมายที่เอาไว้ขีดเส้นใต้นั่นเอง ทำไมเราต้องขีดเส้นใต้นะคะ ก็เพื่อให้มันมีการเน้นข้อความที่มันสำคัญค่ะ ในข้อสอบเนาะเราจะเห็นได้บ่อยๆเลย เพื่อให้เด็กๆเนี่ยอ่านแล้วไม่สับสน คุณครูเขาก็เลยเน้นข้อความไว้ให้ค่ะ แล้วเครื่องหมายนี้ล่ะคะ เครื่องหมายอะไร เราเรียกกันว่าบุพสัญญาค่ะ คุณครูชอบเรียกว่าเครื่องหมายขี้เกียจ เวลาคุณครูขี้เกียจเขียนประโยคยาวๆ คุณครูก็จะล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 งมานะคะ เราใช้แทนคำหรือข้อความที่อยู่บรรทัดบนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนซ้ำ แล้วก็คัดลอกลงมา เป็นการอ่านคัดลอกลงมาค่ะ ส่วนเครื่องหมายนี้ล่ะคะ นี่เครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายทับนั่นเอง เราจะเห็นได้จากบ้านเลขที่ใช่ไหมคะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายทับนะคะ เอาไว้ใช้ในการเขียนหลังจำนวนค่ะ เพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหม่นะคะ อย่างเช่นบ้านเลขที่อ่านว่าบ้านเลขที่ 17/24 นั่นเอง วันนี้นะคะ KruDear มีกิจกรรมท้าทายความคิดให้เด็กๆทำใบงาน Life Worksheet เหมือนเดิม โดยทำมาอ่านดีๆนะคะว่ามันคือเครื่องหมายอะไร แล้วก็ส่งมาให้คุณครูค่ะ คุณครูก็จะให้คะแนนเหมือนเดิมเลย หวังว่าเด็กๆจะทำกันได้ ถ้ายังจำไม่ได้กลับไปดูใหม่นะคะว่ามันมีเครื่องหมายอะไรบ้างนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ